เลยค่ะ แส้อีกครั้งค่ะ แต่ว่าเส้นเล็กกว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะ เรียกว่า stop whip ฟังเสียงเทียบกันหน่อย โอ้ความรุนแรงพอกันเลยนะคะ เอาล่ะสำหรับแส้นี้เขาจะมีอะไรที่เล่นได้มากกว่านี้ เช่นโชว์ชุดนี้เลย ขออุปกรณ์มาเลยค่ะ เราชอบเล่นอะไรกับสิ่งที่ท้าทายนะคะ เราจะให้คาวบอยชัดชัยค่ะ ฟาดแส้แล้วตัดดอกไม้ให้ขาด ความรุนแรงต้องแค่ไหนนะคะ แต่นั่นคือความเสี่ยงที่เท่ากันด้วย ถ้าโดนเนื้อเนื้อแตกเลยนะ ถ้าพร้อมเริ่มค่ะ เอาให้ขาด โอ้โห เอาล่ะ ต่อไปนี้ ดอกไม้ดอกสุดท้าย ขอขยับความยากขึ้น ภารกิจนี้นะคะ เราจะให้คาวบอยชัดชัยฟาดแส้ตัดดอกไม้ แต่ขอเปลี่ยนตำแหน่งของดอกไม้ค่ะ ครั้งนี้ห้ามใช้มือ เอาดอกไม้ไว้ตรงไหนก็ได้ของร่างกาย ให้สิทธิ์คุณผู้ชมเป็นคนเสนอมาค่ะ ถ้าดิฉันบอกเดี๋ยวจะว่าเตรียมกันมา เอาไว้ตรงไหนคะ ดอกไม้ห้ามใช้มือ ตรงไหนคะ พูดดังๆเลย เอาทัดหูไว้ เก่งนะครับ นี่ มีคนก้มหน้าก้มตาด้วยเสื้อสีเขียวนะคะ จะได้ไหมเนี่ยนะคะ เดี๋ยวถามให้อีก นอกจากเอาดอกไม้ทัดหูมีตำแหน่งอื่นไหม มีท่านไหนจะเสนอเพิ่มไหมคะ ตรงไหนอีก เอาดอกไม้ไว้ตรงไหนคะ มีไหมคะ ทำไมไม่มีใครกล้าพูดคะ แสดงว่าลูกค้าเราเนี่ยไปดูอะไรนะคะ คาบใช้ปากคาบ พอๆกันเลยนะเนี่ย ปากคาบทัดหูอย่างเงี้ย เอาอันไหนดีคะ คาวบอยออฟฟี่ อยากจะใช้มือถือดอกไม้ เขาให้เลือก2 choice งั้นดิฉันให้ลูกค้าเป็นคนตัดสิน ให้โหวตค่ะ อันไหนได้เสียงมากกว่าโชว์อันนั้น ใครอยากดูแบบเอาดอกไม้ทัดที่หูบ้าง ยกมือค่ะ ยกมือ ขอนับจำนวน เอามือลงได้ ใครอยากดูแบบใช้ปากคาบ ยกมือ เดี๋ยว คนนั้นเนี่ยใช่ที่บอกว่าเอาทัดหูหรือเปล่าครับ ทำไมถึงยกมือว่าใช้ปากคาบ ใช่ไหมเอ่ย ไม่ใช่ใช่ไหม มาด้วยกัน มาด้วยกัน เสียงที่เยอะที่สุดคือใช้ปากคาบค่ะ โอ้โห มีเสียงเอฟเฟกต์น้องมาด้วย น้องยังตื่นเต้นเลย แล้วคนนี้จะไม่ตื่นเต้นเหรอเนี่ย ให้เวลาเขาทำใจแป๊บหนึ่ง ไหวไหม คาวบอยออฟฟี่ โชว์สุดท้ายแล้วนะ โอเคนะ เจ็บนิดเจ็บหน่อยเพื่อคุณผู้ชม ขอกำลังใจให้เขาหน่อยได้ไหมคะ ปรบมือให้เขาหน่อย สู้ๆค่ะอ่ะ ฝากความหวังที่ คาวบอยชัดชัยแล้วล่ะ ใจต้องนิ่งแล้วมือต้องนิ่งด้วย คุณบอกโอเคเขายังปาดเหงื่ออยู่เลยนะเนี่ยนะคะ พร้อมเริ่มเลย และการแสดงของคาวบอยจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ หากท่านใดสนใจวิถีชีวิตของคาวบอยสอบถามพวกเขาได้ต่อจากจุดนี้ไปขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพวกเขาอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ หวังว่าทุกท่านจะชื่นชอบนะคะสำหรับการแสดงของพวกเราคาวบอยฟาร์มโชคชัยและการแสดงคาวบอยรอบสุดท้ายของวันนี้จบลงเพียงเท่านี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่าน